ให้จำคำพูดของเราเอาไว้ทักษิณอีกหน่อยจะไม่มีแผ่นดินอยู่หลวงตาเห็นผมประท้วงทักษิณหนักท่านก็บอกว่าทั้งสองคนนี้ก็ลูกศิษย์เราทั้งคู่ท่านก็เลยให้พระเลขาส่งจดหมายมาขอให้ผมกับทักษิณเนี่ยไปเจอกันที่วัดป่าบ้านตาดอุดรธานีท่านจะไกล่เกลี่ยให้ระหว่างผมกับทักษิณผมก็ขึ้นไปก่อน1วันแล้วถึงเวลานัดประมาณ 10 โมงเช้าทักษิณก็ยังไม่มาแล้วจู่ๆท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านก็มากราบหลวงตาบอกว่าท่านนายกติดธุระมาไม่ได้หลวงตาท่านก็เมตตาท่านก็บอกว่าแล้วคุณคือใครคุณหันหลังกลับไปคุณไปพ้นหน้าเราท่านไล่เลยแล้วท่านจู่ๆท่านก็โผล่มาบอกไอ้ทักษิณมันหมดบุญแล้วนะสนธิเขาเป็นมือซ้ายเราทักษิณเป็นมือขวาเราถ้ามันมือเน่าเราก็ต้องตัดมือมันทิ้งนี่คือวาทกรรมที่เกิดขึ้นว่าทักษิณจะไม่มีแผ่นดินอยู่เงินทองที่มีอยู่ก็จะหมดไปแม้แต่ชีวิตก็ยังรักษาไม่ได้ทักษิณเนี่ยผมคิดว่าอาจจะถึงขั้นซาโตริแล้วคือบรรลุธรรมแล้วว่าต้องมาติดคุก